ไรคำอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่
จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย ไม่เป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้น ปลิ่ม ทั่วโลกกล่าวขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้ม เราควรกระยิมถึงความดีงาม คนเย็นใจซื่อได้ชื่อว่าไทย ร้อนมาจากไหน ชาติไทย ไม่เคยห่วงห้าม ข้ามเขตข้ามโค้งที่น้ำคุณ มาพึ่งใบบุญเมืองสยาม เรายิ้มรับตามที่ท่าน ต้องการ เรื่องชื่อลือนาม สยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัย อย่าทำอะไร ให้ไทยร้าวราน คนไทยใจซื่อ เขาถือแต่โบราณกาล แค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานใครลืมของท่าน นั่นเนรคุณ คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้า ผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิของไทย ท่านอยู่ต่อได้อีกนานทุน สยามใจบุญ ยังยิ้ม เสมอ คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้า ผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิข งไทย ท่านอยู่ต่อได้อีกนานคุณ สยามใจบุญ ยังยิ้ม เสมอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพี่น้องสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยพี่น้องแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินรวมถึงพี่น้องที่รักชาติทุกท่านที่จะไปร่วมชุมนุมกันในวันที่ 24 25 ที่บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้าในเวลานี้นะครับพบกับรายการสู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันพุธ ซึ่งปกติท่านจะได้พบกับผู้ทรงคุณวุฒิด้านความมั่นคง ซึ่งวันนี้หลายท่านก็ได้รับภารกิจในการที่จะไปดูการชุมนุมของพี่น้องประชาชนดูภารกิจของประเทศ ในการที่จะดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในการเข้าร่วมการชุมนุมซึ่ง ผู้ที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่ององค์การพิทักษ์สยามโดยเฉพาะพลอากาศโทวัชระฤทธาคณีวันนี้ท่านก็ได้รับตำแหน่งโฆษกองค์การพิทักษ์สยาม ในการปักธง นำพี่น้องประชาชนทำหน้าที่ในฐานะที่เป็นคนไทย วันนี้ท่านยังอยู่ในที่ประชุมขององค์การพิทักษ์สยามนะครับ ส่วนท่านพลตรีดร.อนุชาติบุญนาคซึ่งปกติท่านก็จะมาให้ความคิดความเห็น ในเรื่องของยุทธศาสตร์ความมั่นคง ซึ่งในวันนี้เนื่องจากว่าเดิมเราจะให้วันนี้เป็นวันที่จะมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการชุมนุมของพี่น้องประชาชนในหลายแง่หลายมุม ที่เกี่ยวกับข้อสงสัยต่างๆวันนี้จึงได้ เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะผ่านประสบการณ์การชุมนุม อย่างมากมายนะครับ ซึ่งหลายท่านก็จะรู้จักดีอยู่แล้วนะครับ ทั้งสองท่าน ท่านแรกท่าน อาทรพาธีพัฒนะนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับอีกท่านหนึ่งท่านอดีตสวสมบูรณ์ทองโบราณนะครับ
สวัสดีครับ ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ไม่ใช่รายการไหนก็พ่อข่าว
พอ
แต่เป็นรายการ
ก็
พอ
ที่
พอบอกว่ามีประสบการณ์พ้นหลักคำ
บังเอิญผมก็ไม่ค่อยได้เจอกับคุณสมบูรณ์
ไม่รู้จักกันละ
สบายดีนะครับ
สบายดี
ครับ
คิดว่านะ
คือรายการที่จะไปแหกข้อฟอกข่าวหรือไปทำอะไรก็ตามในเรื่องที่ต้องแสบๆคันๆเนี่ย
ครับ
วันนี้ผมยกไว้นะครับ
ครับ
ว่าใช่ไหม
แต่ว่าประเด็นวันนี้ที่อยากจะถามจริงๆจากประสบการณ์อยู่กับการเมือง จริงๆ
ครับ
ครับ
อยู่กับพี่น้องประชาชนเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ท่านสวก็เป็นทั้งสสเป็นทั้งสวท่านอาทรก็เคยเป็นสกเคยเป็นโฆษก พรรคพลังธรรมซึ่ง วันนี้รุ่นน้องๆท่านก็ไปเป็นรองนายกแล้วท่าน
ครับ
เนี่ย
พงเทพเทพกาญจนา
ไปพัก
แต่หลายเรื่องที่เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับเขาเรียกว่าสำนึก
ครับ
ของพรรคการเมืองที่พยายามจะสร้าง
คุณ
อืม
ให้ไปรับใช้ประชาชนวันนี้ทำไมเอากฎหมายไปรับใช้คนอีกคุก
อืม
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่จะ สอบถามท่านในเบื้องต้นเกี่ยวกับกรณีที่จะมีการชุมนุมของพี่น้องประชาชน
ครับ
ซึ่งพอประกาศการชุมนุม วันที่
อืม
ต่อเนื่องจากเดิมวันที่ 28 วันที่
ครับ
28 ก็ยังไม่มีใครตระหนกตกใจเท่าไหร่ฝ่ายรัฐบาลก็ดูถูกดูแคลนไป
อืม
ฝ่ายพรรคการเมืองฝ่ายค้านก็ดูท่าทีไป
อืม
ครับ
แต่พอชุมนุมวันที่ 28 ผ่านไป
ครับ
เรียบร้อย ผลจากการชุมนุมวันที่ 28 รัฐบาลฝ่ายที่มีอำนาจฝ่ายนักการเมืองตื่นตระหนก แล้วก็เกิดปรากฏการณ์หนึ่งก็คือ การปรากฏตัว ของคนหนีคุกนักโทษหนีคดีพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตร ที่จังหวัดสมุทรปราการ
<laughs>
แล้วมีการพูดจาหลายเรื่องสื่อมวลชนหลายฉบับ ก็ให้ความเห็นตรงกันว่าเป็นการให้การโฟนอินในเชิงก้าวร้าวการปรากฏตัวของทักษิณคราวนี้ ท่านมองยังไงครับ
ก็คล้ายๆเดิม
ครับ
ผมดูแล้วเหมือนคนร้อนรนน่ะ คนที่จะ ลักษณะเคยพูดไว้ว่าคนเราจะใกล้วิบัติเนี่ย มันจะมีอาการออกมาแบบเห็นผิดเป็นชอบ
ครับ
เห็นขาวเป็นดำแล้วก็รุ่มร้อนไง ที่คนที่รุ่มร้อนเพราะว่ามันเต็มไปด้วยกิเลส คือไม่ได้ฝังคุณธรรมจริยธรรมใส่ในใจไว้เลย
ครับ
คือคุณทักษิณจะเดินคนละทางไปเลย เขาเดินคนละถนน เรียกว่าเดินผิดถนน เพียงแต่ว่า เสียดายที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยแล้วก็อ้างตัวในประชาบัตรประชาชนว่าเป็น พุทธศาสนิกชนเป็นศาสนาพุทธ
คือประเด็นที่สงสัยคือทำไมต้อง
ได้แค่นั้นเอง ครับ
ทักษิณชินวัตรโฟนอินมาเอง
ครับ
เพราะเห็นว่าทางรองนายกเฉลิมเนี่ยดำเนินงานไม่เข้าเป้าหรือเปล่าอันนี้เป็นประเด็นที่พี่น้องประชาชนก็สงสัย
ทักษิณ เนี่ยตั้งแต่เห็นมานะ
ครับ
เขาจะปล่อยงานเป็นจังหวะ เขาจะทุ่มให้กับใครที่เขามองว่าได้ประโยชน์
ครับ
เสียเท่าไหร่เขายอม ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาลุกขึ้นมาว่าเองแสดงคนนั้นน่ะไม่มีท่าแล้ว
อันนี้เป็นตัวชี้วัดอันหนึ่ง
ชี้วัดเลยฮะชี้วัดเลยฮะวันนี้ที่เขามอบให้เฉลิมทั้งหมดเนี่ยคิดว่าเฉลิมจะไปเข้าท่า
ครับ ครับ
แต่เฉลิมเนี่ยไม่ได้รับการยอมรับของประชาชนคนไทย แม้กระทั่งกลุ่มคนเสื้อแดงเองก็ไม่ได้รับเฉลิม
ครับ
เพราะเขาบอกว่าเฉลิมพูดอะไรมาแต่ละครั้งเนี่ยเป็นลบให้กับพวกเขาทั้งหมด
งั้นการประเมินครับ
คือเฉลิมวางตัวก็ลนลานเหมือนกัน
ครับ
ทำอย่างไรได้จะอุ้มนางยิ่งลักษณ์ก็อุ้มไม่ได้ มันไม่เหมาะที่จับเข้ากระเอวแล้วไง
ครับ
ก็เลยต้องสเปะสปะเอาตัวรอดหลังจากเอาตัวรอดแล้วปรากฏว่า ทักษิณเริ่มเห็นแล้วว่าถ้าจะเอาตัวรอดเมื่อไหร่เนี่ยเขาคงจะแย่วันนี้ที่เขาออกมาเองเนี่ยเท่ากับตัดหน้าเฉลิมและเขี่ยเฉลิมทิ้งไปแล้วเรียบร้อยนะครับ
นั่นหมายถึงทาง
ในความรู้สึกผมนะ
ครับ
ครับ
นั่นหมายถึง ทักษิณเองอาจจะประเมินว่าถ้าให้ เฉลิมดำเนินการไป
ครับ
ในแง่มวลชนอาจจะมีปัญหา
มีแน่นอนฮะมวลชนไม่เอาแน่ถามว่าวันนี้เนี่ยความเป็นจริงก็พูดกันตามตรงว่าถามว่าคุณเฉลิมเนี่ยประชาชนเอาไหม
ครับ
แต่จำเป็นต้องเอาไว้ก็เพราะว่าเขาขาดไม้กันหมา
ครับ
แต่วันนี้ไม้กันหมามันใช้งานไม่ได้ไงครับ แล้วก็คุณทักษิณที่ออกมาพูดคราวนี้ใช้แบบเดิมเหมือนครั้งที่เขากำลังจะพ่ายแพ้ในการที่ว่าพี่น้องลุยเข้าไปแล้วผมจะตาม
ครับ ครับ
มันจะมาแบบเดียวกัน แสดงให้รู้ว่าเขาเริ่มเข้าสู่ภาคของการพ่ายแพ้เกิดขึ้นแล้ว จากการเขาดูมานานพอสมควรลงทุนพอสมควรแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรดีขึ้นเลย
แต่คำพูดหนึ่งที่มีการโฟนอินซึ่งบังเอิญผมก็ได้ฟังอยู่ด้วย
ฮะ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการปราศัยของจตุพรพรหมพันธ์
อือฮึ
จตุพรพรหมพันธ์ปราศัยด้วยความเจ็บปวด
เขาพูดว่ายังไง
พูดว่า ถ้าจะให้ผมนอนตายตาหลับ จะต้อง ขอให้รัฐบาลเนี่ย ลงชื่อรับรองเขตอำนาจศาลอาญาระหว่างประเทศ
อือฮึ
อันนี้เป็นเรื่องรัฐบาลถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ซึ่งรัฐบาลชุดนี้นี่แหละ
อืม
อันที่สองคือให้ช่วยเหลือพี่น้องผมที่เป็นพี่น้องเสื้อแดงเนี่ยที่ติดคุกอยู่เนี่ยออกจากคุก แล้วก็ประเด็นที่สามใครที่ฆ่าพี่น้องเสื้อแดงเขา99คนเนี่ย
อืม
ขอให้ดำเนินการจัดการให้ด้วย
ครับ
ซึ่ง3ข้อเนี่ยถามท่านสวสมบูรณ์ว่า3ข้อนี่เป็นหน้าที่ใครครับ
เจ้าหน้าที่ศาล
เป็นหน้าที่ศาลเป็นหน้าที่รัฐบาลเป็นหน้าที่
น่า
รัฐบาล
รัฐบาล
กลไกรัฐถูกไหมครับ
ธาริศเพ็งดิษฐ์
ครับต้องรัฐโดย ฮะ
แต่ทีนี้นะพอพูดถึงจตุพรนะครับผมเพิ่งทราบมานะ
ครับ
ทราบมาวันนี้เอง
ครับ
ทราบมาว่าหลังจากที่จตุพรโฟนอินที่สมุทรปราการ
ครับ
ก็มีผู้อาวุโส
จตุพรปราศัยทักษิณโฟนอิน
ใช่
ครับ
คำนั้นแหละผมพูดผิดนะ
ครับ ครับ
พูดใหม่ได้นะ
ครับ
ก็ วันนี้นะครับทราบมาว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ปัจจุบันเป็นอดีต
ครับ
เป็นทหารปลดแอกเนี่ยนะครับ ท่านได้สั่งให้ ผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ย ไปพูดคุยกับจตุพรแล้วล่ะ เพราะก็ถือว่าจตุพรเป็นระดับ เขาเรียกว่าเด็กประถมนะ
ระดับปฏิบัติการ
รุ่นลูกรุ่นหลานพูดง่ายๆแหละก็เลยบอกว่าตุ๊ตู่
ครับ
เอาล่ะรับใช้ทักษิณก็มามากพอแล้วล่ะ สตุ้งสตางค์ก็พอมีแล้วก็คือ จากนี้ไปจนถึงวันตายเนี่ยก็มีกินเหลือใช้นะ
ครับ
ก็เลยถามว่าให้ตุ๊ตู่เลือกเอาซะ ระหว่าง จะไปต่างประเทศ หรือจะอยู่ในเมืองไทย
ครับ
ถ้าไปต่างประเทศในยะก็แปลว่า ก็รับใช้ทักษิณสุดจิตสุดใจนั่นแหละ เขาบอกอย่างนี้นะ
ให้เลือก
ให้เรียกเอาระหว่างว่าจะรับใช้ทักษิณหรือจะอยู่นิ่งๆ
ครับ
เขาไม่ขอร้องแม้แต่เดียวว่าให้มาช่วยเสียไอ้เขาไม่พูด เขาระหว่างว่า จะไปรับใช้ไปขี้ข้าทักษิณเหมือนเดิมใช่ไหมหรือจะอยู่นิ่งๆแต่ถ้าอยู่นิ่งๆเนี่ยนะเขาการันตีว่า ไม่แตะต้องคุณ ยกเว้นสำหรับจตุพร
แต่นี้ประเด็นมันมีว่าครับ
แล้วทีนี้จตุพรตอบเลยนะ
ครับ
ขออยู่เฉยๆเพราะไม่มีปัญญาที่จะไปอยู่ต่างประเทศหรอก
ครับ
นี่จตุพรนะ เพราะฉะนั้นจะจริงหรือเท็จจากนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่24นี่ จตุพรจะมีอะไรไหม นี่ข้อแรก ข้อที่สองนะครับ อันนี้ผมดูแล้วตลกฝืนมาก เจ้าอ้วนภูมิธรรม
ครับ <laughs> เวชยชัยครับ
ไปหารือกันบอกว่าจะมาขอเจรจากับกลุ่มเสอ้าย
ครับ
มัน ทาง อันนี้ทางเสอ้ายคงไม่รู้ยังไม่รู้หรอกนะครับเขาสะพานมานะเขาทอดสะพานมา ไอ้ทางเราก็บอกว่าไอ้อ้วน เองเป็นรัฐบาล
ครับ
แล้วจะไปเจรจากับกลุ่มผู้ชุมนุมอะไรรัฐบาลนี่ ฉันก็จะได้ว่าเองแพ้แล้วสิ คือถ้ายกธงขาวมาเนี่ยเขาไม่ว่านะเจรจาแต่เที่ยวนี้นี่ก็กลุ่มเสียเขาจะไปได้รัฐบาลแล้วคุณจะมาขอเจรจา
แสดงว่าตรงนี้มันอย่าง
ก็แสดงว่ายอมรับว่าแพ้แล้วล่ะ
มันเป็นอย่างนี้ไหมว่า เนื่องจากทางทักษิณเองก็ตามยิ่งลักษณ์ก็ตาม ไปผิดคำพูดกับคนเสื้อแดงไว้
อันนี้นอนท่าน
เมื่อผิดคำพูดเนี่ยมันก็เลยเป็นประเด็นที่ว่าถ้าจะไปขอให้คนเสื้อแดงมาช่วยสนับสนุนรัฐบาลเนี่ย มันย่อมเป็นเรื่องหนักเพราะว่าการปรับครม.คราวนี้ไปผิดคำพูดเขา
ใช
อืม
น้อง่สาวไปขอให้เสื้อแดงมาช่วยก็ยาก
ยาก
เฉลิมจะไปขอให้มาช่วยบุญคุณก็ไม่ได้มากพอ
ไม่พอ
เลยจำเป็นต้องโฟนอินไปเองด้วยท่าทีก้าวร้าวแล้วก็พุ่งเป้า ไปบอกว่า เกิดเรื่องราวจะไม่วุ่นวายมากไปกว่านี้ถ้าไม่มีพวกอมาตย์แล้วอมาตย์เป็นตัวตั้งเพื่อให้คนเหล่านี้ไปด่าอมาตย์ต่อ
และ มีคำหนึ่งนะผมไม่ได้ฟังกับหูหรอก
ครับ ครับ
มีคำหนึ่งไปพาดพิงทำนองว่าการชุมนุมเที่ยวนี้เนี่ยนะ เป็นการชุมนุมของพวกไดโนเสาร์แก่ๆ
ครับ
ไดโนเสาร์กินพืช และไดโนเสาร์กินผัก
ครับ
ผมแปลความเลยนะทักษิณ การที่ฟ้าผ่ายักษ์วัดอรุณนะ คุณก็ยังไม่สำนึกอีก
ครับ
อที่ว่าไดโนเสาร์กินพืชแก่ๆไหมใช่ครับ ก็คงไม่พ้นท่านจันทร์ เพราะท่านโพธิรักษ์ สมณะ ไอ้ส่วน